ว้าย
ว้า ว้า โอ้ยตื่นเต้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีผมพ่อเห็ดแหม
ว้าขอมาผ่าบ้า
เอ้ย
จะมาจะใส่
เอ้ยพอดีผมพ่อเห็ดแหม
ป้าเจ้าคือหมานเด้อ
หมานตัว
อุ้ยบางแนวพนว่าพอเห็นว้ยผู้หนาผู้หนาเซอร์ไพรส์มากสาวจอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับสาวรัฐบ้านนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยบางแนวมาพอกันในป่าเด้อพี่น้องคอย้ละไว้มันผู้ใด
โอ โอ้มาพอเอื่อยนี่เองจังหมาน
เอ้ย มาพอกันดอกหมานนะพี่น้อง
เออโอ้
นั่นนั่นพี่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 ทั้งพี่กับพ่อปะนั่งกับพ่อพี่น้อง นั่นดีใจดีใจเอาเอาเอา เปิดบ้านนี้เปิดโอ้ยดอกสวยๆค่ะ ใส่ของข่อยเลยแล้วว่า เอาตะพูดก้อนก็ได้ปะนั่ง
กำลังออกกำลังงามของคนน้อย
อ่ะ
มันก็รู้ที่ ทั้งนั้นแนวทั้งปลายมันแนวทั้งหัว
โอ้ยมึงเด้อพี่น้องคุณ
อันนี้ดีๆ
แม่นบ่
เอาห้องไปสวนไปเก็บเราไปนี่
อืม
แล้ว
เดี๋ยวนี้มันหักแล้วนี่
เอาให้ทั้งโกะทั้งปลาย
อ้าว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮา
เคลียร์บ่นี่
ได้พอหมูใหญ่แล้ว
เคลียร์แม่เคลียร์แม่
อือ
อืม เก็บเลย
เฮ็ดบัวขาวเฮ็ดสากลากคือยางงามเลย
เห็ดบัวขาวพี่น้อง ว้าวคุณนะโอ้ขายางเงาเลย
เอาคือยางมาดีขาเนี่ย น่ะอีนางยังหวานยางมาหนีอยู่
นี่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 อ้าวเปิดบานพี่น้องเปิด
บุ้ย อีเหยียบหยังกู อือ
อืม
ขายาวหักเนาะ
เห็ดปวกขาวมัน เดี๋ยวนะ
พุ่นน่ะขาแม่
อือ
ยังอีกรอบนึง
เออไปเข้าไปเอาไหม
อีกดอกนึงอีกดอกนึง
เอาคือยางมานี่
นั่นมันจะออกอยู่แถวนี้ละ
ก็คือยางมานี่แม่นี่แม่นี่
อ่ะ
อีนางก็ยางมาหนีนี่ล่ะ
เออนี่คุณแดงมันเห็นตังเถเลยอีนี่ดอกนึงก็เลยเคลียร์อันใบไม้ออกมันก็
มันบ่แม่นของ มันบ่แม่น
อันนี้ฮะหัวก็มาหอดปลาเนาะพี่น้อง
มากินก็ได้แต่เธอแล้ว
เติมพลังพร้อมลุยปลาค่ะ
น้ำก็อยู่น้ำเธอนั่นล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สาลัดพาพี่น้องมาเขาปลาหาซองเห็ดเนาะค่ะพี่น้องอยู่นี่ พิกัดเฮามื้อนี้มาปลาพ่นทรายค่ะบ่เคยมาดอกมาบ่ว่าบ่เคยมาค่ะมาอยู่ครั้งหนึงแต่ว่ากะ เฮาบ่มาเนาะมื้อนี้เฮาไปลุยน้ำกันว่าสิโชคสิหมานบ่พี่ทีมงานเฮาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะลุยค่ะพุ่นน่ะ
จ้า
นี่แต่มือหมานเนี่ยสิได้เต็มตาอยู่ผู้ละตาละตา
เอาเอาเก็บก่อนไปใส่
พูดเด้อพี่น้องรถรถเขาเจ้ามาก่อนก็หลายอยู่ค่ะ
ว่าอยาก
พี่ผู้มาก่อนได้ก่อนมาหลังก็สิได้หลังคือเก่าแล้วเนาะมันก็สิโพอยู่ไปค่ะ ไปลุยน้ำกันค่ะ
มาได้
เข้าป่ากัน
บ่มีมีไงล่ะ
ดอกแรกแห้งมันเท่าพี่น้อง เห็ดถ่าน ดอกง่ายๆมีดอกเดียวนี่บ่ตัดขาเลย นี่สวยๆค่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้องนี่แข็งๆอยู่ค่ะ
บ่เหลือเลย
โอ้ยพี่น้องคุณนะ ห้อยกระเจ้าเคลียร์ ปาด คือคุยคักคุยแน่แท้
หลายเนาะ
คุณน่ะ ห้ามาตามห้อยเพิ่น
มาตามห้อยเพิ่นก็พ่อ
อืมเอาละมันเกิดแถวนี้มันก็อยู่แถวนี้ละ นั่นนั่นนั่นพอแล้วพี่น้อง
แสดงว่า แสดงว่าเขาไต่ปะซ้อนเขาไต่บาดที่นี่
โอ้เข้าไปมันก้อนขึ้น
เอาเฮาเคลียร์
เออมันขึ้น
เอานั่นนั่นนั่น
ขึ้นหมด
ใช่ละคน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อือหือ
เอาเคลียร์อีกเคลียร์อีก
อืมสองดอก
นี่สองแล้วสองแล้ว อันนี้แม่นแล้วเนี่ยโมแมนเม็ดอีหยังบุ
บ่บ่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ฮ่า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 มันออกไปทางไหน
เอาหาหาบาดนี้เคลียร์
เอามากันนะ
เคลียร์ไป
เคลียร์เป็นพ่อก็เคลียร์มาผีมันบอกหันออก
อืม แต่ว่ามีหัวแต่งามอยู่ตัวนี้ ว่าหลุมบัวมันนึง
นี่มันมันสิเกิดที่ไตหันบ่
อื
เป็นหลุมอยู่หันขวดเบิ่งแน่นอนขวดลงปีเด็กๆ
มตูมเลยค่ะ นั่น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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ซุ่มไต่มันเอาไปบ่เบิดดอก
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ งูเข้าเจ้าไต่บ่พี่น้อง
แม่นอยู่ไต่
น่าสิเป็นคนไต่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เฮามาพอ
จังสีมันก็ไต่
เหลือเพิ่น
อืมเดี๋ยวเพิ่น
เหลือเพิ่นตุ่มๆอยู่สองดอกงามอยู่ค่ะ อ่านพอแล้ว
พี่พี่พี่
ว้า เอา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 หญ้าคุ้มอยู่ หญ้าคุ้มอยู่หญ้าว่ามันหญ้าใบไม้คุ้ม
แค่น่ะ แท้ ดูเห็ดผู้รู้พี่ลี่อยู่
นั่น นั่นนั่น
อุ้ยเพิ่มมาอีกแล้ว
นั่นว้าวสวยงามอ้าว
อู้
อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่น
หามมือเอ้ย แม่
ก่อยว่า
นั่น
สอง
เอาคือจังสองเถ่าถ่วงอยู่นี่ว่ะกระท่วงนั่นล่ะ
แหละพี่น้อง ได้น้ำเพิ่นอยู่นี่ ขี่ก้าวเพิ่น เห็ดขาวดินค่ะพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวค่ะพี่น้องนี่ โอ้พอดอกเดียวก็สิพอเป็นหมู่อยู่หั่นละเนาะ อ้าว ลึบ โอ้ยดอกมินิคัก
ดอกน้อย
ปวกขาดำ
ฉันบ่เทียบนี่รถสีท้ายสองดอกก็ดอก
ใส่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  มาเด้อพี่น้อง สวนแล้วพอ ทีมงานขอพ่อเฮ็ดปวก ว้าวคือดอกงามแท้
ตัวนี้มันลม
เออเอาค่ะ นี่เห็ดเห็ดปวก สัมผัสเพิ่นก่อน ดอกตูมๆเลยเก็บเลยค่ะ อืมคุณน่ะ
งามอย่างงามเลย
ว้าขาบักงามหนึ่ง
อืม
โอเค นั่น อยู่ในใบไม้อีกหนึ่งดอกค่ะพี่น้องเห็ดปวก
อืม อืม
ปวกขาดำ เออ
งามอยู่ขางามแต่ว่าดอกที่ไปทางเขาแล้ว
โอ้ขาไหม เออสิเป็นยังสิละห้าลังเทียกับหัวรุดหัวหลอนได้ตะขา
อืม
น่ะ อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง
ดึงเอาเลยก็ได้นะ
ได้ปะ
ดึงเลยได้เพราะมันขามันอันนั้นละ
อ๋อปัดมาหนึ่ง
อืม
นั่นน่ะโอ้ยขายาวค่ะ
วันนี้เห็นไหม เขาเก็บถิ่มไว้บ่ฮะ
เป็นจังไดเนาะทีมงานข่อย เคลียร์หาเพื่อนเพื่อนกับบ่แม่นเพื่อนเขาเอาไปก่อนเหรอ
เห็ดปวกตาบ
เฮ็ดปวกตาบดอกหนึง กำลังเคลียร์หาเพื่อนอยู่ว่าซั่น
เฮียหาบ่เห็นเลยจ้า
เฮ็ดปวกตาบพี่น้อง เร็วเร็วเร็วปะนางเร็ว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 เห็นไปเห็นไปนู่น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 
โอ้ยดอกใหญ่จ้าจ้า
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้โอ้เขาจังเป็นตัวแรกตัวแรกบะนึง
ยังกัดมัน
นั่น
หมดแล้วจ้ะ
หมดเลยค่ะโอ้เอา
อือ
หวาน
เอ้ย
โอ้โอ้ยอีหยังก็จะอยากกินน้ำอยู่ หัวหักหัวลั่นพี่น้อง อ่ะ นั่น หัวหักจ้ะ เฮ็ดดินกับพี่น้อง เก็บเฮ็ดดินไปก่อน หาห้าพอหมูใหญ่อ้าวพอแล้วดอกนึงพี่น้องนี่
เพราะเขาเอาอยู่นี่
อืม ว่าเขาเคลียร์เอานี่ห้าพอที่หลังเพิ่น
มันเท่าแล้วมั้งนี่
นี่เบิ่งเบิ่งมันแม่นเฒ่าแล้วบ่โอ้เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นน่ะตั้งสองดอกเอาเฒ่าทั้งสองดอกนะเอาอยู่ซะสันบ่ต้องไปน้ำคอยดอก
โอ้มันเท่าแล้วค่ะ
พอเห็นพี่น้อง
เห็นห้อยเขาเอาไว้ข้าง
นั่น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 
อืม
มันสิออกยายมาพี่บ่ฮะ
นี่นะ
ว้ายพอแล้ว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 พี่น้อง ปวกแดงค่ะ
ห้อยเขาเอาอยู่ข้าง
บ่เปิดเปิดเปิด
อืม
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 สวยๆเลยค่ะพี่น้อง
เอาซับอยู่ เปิดหัวมือไป
ว้าว เอาเอาเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
มันออกไปทางไหนวะ
โอ้ขายังงามเลยพี่น้อง สวยนั่นเนี่ยอีกดอกนึงอัน อืม ลองเปิดเปิด
ได้ละหางโอ้ยละหาง
โอ้ ยหัวหลุดหัวหลอนหมด
ไม่เห็นเนาะเห็นแต่สองดอกนั่น
เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่เปิดเปิดเปิดพี่น้องเปิด
เปิดไปทางฝุ่นบ้างเด้อ
อ้าวบานนี่อ้าว มันจะความรู้สึกของคนเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง มันจะพอเปิดอย่างเดียว
ไปใจหลังที่เห็นใจ
เมื่อกี้ได้จักดอกสาม
สามดอก
สี่ดอกอยู่
โอ้ยเห็น
เคลียร์จนข้อหักข้อลั่นหมด
นี่โอ้
เคลียร์ค่ะเคลียร์
มันจะออกน้อยเถอะค่ะ
เอา ดอกตุ้มตูมเด้
พอจีกีนี่ เที่ยวจนข้อหักข้อเงียน
อืม
บ่เห็นเนาะเหยียบเลย
ดอกตูมอยู่เด้อันนี้มันเห็ดปวกวะนี่บ่แมน
บ่ เห็น มันออกไปทางไหนวะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งดีๆผมสิเด้ว้าวบักแห้งหนึ่งเด้
ดอกสีแดงใจวายอยู่เด้เห็นขากเต็
อีขากตัวบักได้เลย
ตัวใหญ่นึงปีนทองตัดล้านขึ้นมา ไปที่เตือนหัวไปใส่เนาะ
โอ้ ยมาเด้อขวานเอ้ยเคลียร์ไปเคลียร์มาพอพะเนี่ย
ก็เราขายลายขึ้นมามันก็สิตื่นตัว
ตัวใหญ่พร้อมเด้ แข็งคักพี่น้องเห็ดดินเห็ดขาวดิน ป้าคือดอกใหญ่แท้ ดอกเบลอเลย ขาวดินค่ะพี่น้องอ่อนๆงามๆเลย ไปค่ะพี่เบิ้ง ว้าว เพาะเห็ดปวกแล้วพี่น้อง ใส่ใส่ใส่โอ้เห็ดปวกแดงตัวนั้นเอาบ่มีหมูบ่เก็บเลยค่ะ
อืม บ่ ก็เก็บไปแล้ว เดี๋ยวเขา บานไม่ไหมหรือว่าบ้านเถา
อืม จะซ้อนขุด
ลองขุดเบิ่งสิมันลงหัวไป
ลองขุดเบิ่งเห็น
เออ
ขุดมันมันอีหยัง
มันหลก
มันนก
อืมลองขุดเบิ่งสิมันลงหัวไป
เดี๋ยวพี่น้องขันข้าวป้าแล้วพอหยังก็เอาละลองขุดเบิ่ง นี่บ่
โอ้ยหัวน้อยๆอยู่ หัวน้อยๆอยู่นี่นี่ มันหน่อยแห้งนี่เห็นไหม
อ๋อเออเออปิดไว้ก่อน
มันหน่อยถมไว้ซะ มันหน่อยโพด
มาท่านถึงฤดูเพิ่นเนาะ
มันหัวลงหัวใหญ่กัน คือมันเห็นหักไว้อยู่กันเลย
มาเบิ่งทีมงานเบิ่งพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเคลียร์
ดอกเดียวมันหักมันว่าหัวใจ เห็นไหม
เสียงผู้ใดเอิ่นผู้ใดเนาะวอนวอนอยู่ในป่าพุ่น
ดวง ดอกเดียว
นั่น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 พออีกแล้วพออีกแล้ว
ไปไปไป
ย่อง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 
ไปไป
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
ไปไปไปอย่าแต่ว่ามีดอกเดียวอีกเด้อกู
นั่นว่าแล้ว มีรุ่นอีกแล้วพี่น้องมีรุ่นอีกแล้วนี่นี่
โอ้ยค่อยก็เอาเลยเนาะ
เห็นไหม
มีห้อยค้นหาหรือบ่ อ่านี่อยู่ดอกนึงพี่น้องเขาบานแล้ว
มันก็สิเหลือดอกเดียวเว้ย
นี่เขาปล่อยแล้วดอกนึง
อ๋อ
เปิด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  เอา
อีกแล้วกูดอกเดียวอีกแล้วย่า เฮ็ดดอกเดียวเด็ดออกหญ้าอีกแล้ว
ไม่ดอกง่าย
อืม
โอ้ยเขาจะเอาไปแล้วตัวน่ะ
นี่ดอกเดียวดอกหญ้าอีกแล้ว
มันแม่นบ่เดี๋ยวนี้
เนียนคักๆนี่ล่ะ
เมียน
บ่มันแม่นบ่ออกดอกเดียวนี่
อืม
เขาเอาไปแล้วอะ
เห็ดขี้เถ้าค่ะเก็บเลย เอามือ
บ่
ดีดี สวยค่ะ อันนี้
โอ้ยก็ยังไงก็
<laughs> ว่าอยากอายกล้องเนาะ
จ้า
เมื่อนานมาตนว่ามาพออันย่างกับป้า ป้าอย่างเนาะที่เราอยู่อันแถวสุวรรณน่ะแล้วเรามาเก็บอยู่ผีคือกันมาสั่น
จ้า
อ๋อมาโดนออกไปค่ะนี่
หมดตะเขามาไหมค่ะ
อืม แสดงว่ามาลายๆกันน่ะหัวก็มาพอพอดีมาพอสาวเจอเพิ่นอยู่หันก็เลยห้องเสียงดัง
ค่ะ อ๋อเพิ่นเพิ่นมาได้กันเลยค่ะวันนี้
ตื่นเต้นเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ได้พอคือกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ไปค่ะมันหมานเด้อค่ะ
ค่ะจ้าค่ะ
จ้า
มันมาด้วยกันค่ะ
<laughs> ไปเด้อค่ะพี่น้องนี่มาเขาป้าบ่เหงาดอก มาพออัน พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาหาเก็บคือกันค่ะ
ปิดตาเลยนะคะปิดตาเลยเห็ดตัวสั่ง
เฮ็ดดินค่ะพี่น้องดอกงามๆเลย เห็ดเผืองดอกหนึงค่ะพี่น้อง เห็ดขาวดินโอ้ยก็มีแน่กินน้ำอยู่พี่น้องนั่น เดือบ่สอนเราพอเห็ดเห็ดหยังล่ะค่ะ
เห็ดปวกดำเห็ดปวกดำเห็ดปวกขาดำ
พอเห็ดปวก ดอกขาดำใส่ละดอกมันท่านได้เห็นอยู่
นี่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 พี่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 
ว้าวดอกงามอยู่พี่น้อง
นี่ก็ได้ไม่ได้ไหม
อันนี้เพิ่นว่ามีหมูเดิเนาะ
บ่บ่ออกดอกเดียวย่างย่างหลายกับสองหรือสามดอกหมู่เพิ่น
อืม ป้าขางามอยู่พี่น้อง สวยงามค่ะ
อยากจะเป็น
ไม่เขาเจ้าขวดเอาพี่น้อง ขวดเอาอีหลีเดี๋ยวนี้มันเป็นขี้ดินทรายเนาะเพิ่นก็สิ ขวดได้คือจังเป็นตาได้หลายครับเพิ่น
เลือดรอดอยู่ดอกเดียวว่าคุณ
เขาก็เคลียร์ตามเพิ่นไป นั่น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 พออยู่บ่ อืม เห็ดปวกหยังคุณเห็ดปวกขาว
ขาวเออเห็ดปวกขาว
เนาะ แม่นอยู่เพิ่นว่าเห็ดปวกขาวนะครับพอเห็ดปวกขาวพี่น้องขี้เก้าขึ้น
อืม ที่เก้าเขา
เนี่ยเห็ดปวกขาว อืม เห็ดปวกขาวโอ้ขายาวค่ะ
ขายาวมันขายาว
ขี้ดินทรายเนาะ นั่นขี้เก่าเพิ่นพี่น้องเฮา โอ้ขาแหม่
ยังไงเฮา
สามดอกค่ะพี่น้อง
แต่ขี้เก้าเพิ่นก็พอแล้ว
พี่น้องเพิ่นก็มาขับปลาอยู่ค่ะ
ให้ทุกข่อยเบิ่งในหมดเจ้าต้องได้ละ
อันว่าสาวรัดบ้านหน้าข่อยโห
อัน อันพ่อต้นกับก่อนกับสิพ่ออยู่ค่ะ
ต้นกับกอนกับหู
แม่นค่ะไปน้ำ
มึงเล่าเรื่อย
อ๋อมือบ้านบ่ได้
แล้วพ่อเราว่าสาวรัดบ้านหน้าก็จะหาไปทางไหนดอกแล้ววะ
<laughs> ไปน้ำกันเด้อเวลาเขาป่ากับแยกย้ายค่ะ <laughs> ก็สิพ่อกันอีกที่หนึ่งยามออกจากป่า
อ่า
<laughs> เอออันอันบ้าวก่อนเราบ่ค่อยสบายแต่ว่าเราก็เข้าป่าอยู่ <laughs> จ้ามันหมานค่ะ นี่เด้อพี่น้องมื้อนี้อันมาพอ เอฟ ซี เพิ่นหลายคนอยู่ เพิ่นก็มาหาพอกันในป่าเนาะ เพิ่นก็บ่ทันได้หมานคือกันค่ะเป็นมื้อนี้ก็สิรู้สึกว่า เห็ดมันสิห่างล่ะ ก็สิออกผู้เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นไต่ก็มีเนาะ ก็เลยสิบ่อนบ่พอเฮาก็มาหาน้ำสิเก่าเพิ่นแหน่พอได้เก็บ พอได้ว้าวน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องหม่องละสี่ห้าดอกก็ว้าวแล้ว <laughs> เออ เห็ดขาวดินพี่น้อง ผ้าก็เริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้องฝนบ่ตกหลายมือ แต่ว่าเห็ดเพิ่นก็ยังออกอยู่ นี่ห้อยเขาเจ้าเคลียร์ เคลียร์แปลนว่ามันหยังเอาโลด เพิ่นน่าสิได้อยู่มั้งเคลียร์แปลนปานนี้ อืม เห็ดเพิ่งค่ะพี่น้องเก็บเลยโอ้สองดอกงามๆเลย ก็บ่มีหมู่เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เก็บเลย ดอกงาม
งามดิ แดงเน่าว่ะ
เห็ดอะไรเอ่ยนั่น
นี่ล่ะ เอาได้บ่ล่ะ
ปาด ดอก ดูกัน โอ้ได้อยู่เพื่อน เห็ดเผิงหวานค่ะพี่น้อง
นั่นละมันคือส่งออกไปทางอันนี้ค่ะ
ได้อยู่ อ้าวเก็บเลยค่ะ ดอกงามอยู่ค่ะพี่น้อง อีกดอกนึงค่ะพี่น้องสวยๆ เก็บเลย เห็ดดินนะพี่ ยังพี่น้อง แต่อันนี้โอ้พันเถาแล้ว ได้สองดอกค่ะ โอ้เห็ดปวกดอกนี้ ปวกขาดำโอ้ดอกงามดีตัวนี้
งามงามก็อีกเดี๋ยว
ขุดเลยเพื่อน โอ้ดอกงามอยู่พี่น้องพี่น้องปาดขาแม่อ่อนซ้อน โอ้ยาวได้เห็ดปวกขาดำมันปะ
อืมเห็ดปวกขาดำขามันสิเป็นดำๆมันสิเห็ดปวกขาดำ
สองดอกค่ะพี่น้อง
เห็ดปวกขาวมันสิขามันสิขาวอืมมันของบานเลย
เพื่อนหางบานแล้วเนาะ แต่ว่าแต่ว่าอ่อนซ้อนขาเพื่อนแห้งเลย
มันมันมันพอจุ่มๆเด้อมาดุน
อืม ว้าว ว้าว ตื่นเต้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีผมพ่อเห็ดแหม
ว้าวขอบคุณพ่อบ้า
เอ้ย
จะมาจะใส่
เอ้ยพอดีผมพ่อเห็ดแหม
ป้าเจ้าคือหมานเด้อ
หมานตัว
อุ้ยบางแนวเพิ่นว่าพ่อเห็นว้ายผู้น่ะผู้น่ะเซอร์ไพรส์มากแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ว้า สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับสาวรัฐบ้านนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยบางแนวมาพอกันในป่าเด้อพี่น้องพอ้ละไว้มันผู้ใด
โอ โอ้มาพอเอื่อยนี่เองจังหมาน
เอ้ย มาพอกันดอกหมานนะพี่น้อง
เออ
ป้าดพ่อยางหอดพี่นะ
โอ้ยอย่าง
แม่นพี่น่ะ
ยางตกมาผีเลย
มาแต่มาแต่ยามใดนี่
ก็สงสัยอยู่
โอ้ยมาเจ็ดโมงกว่าๆ
มาแต่เช้าๆพุ่นเอื้อย
บ่
จ้ะ
แม่น
นั่นเพิ่นมาพอมาพอเฮ็ดปวกตาเฮาเราก้มอยู่คอยเราห้องเขา ตื่นเต้นก็ว่าผู้ใดเอ้าก็ว่าเป็นผู้ใดวะ
นี่แหละสายเห็ดต้องพอเห็ดกันในในในป่า
ตลาดต้นเด้อล่ะ
อ้าวมันมันเพิ่นนั่นมื้อนี้เพิ่นบ่มาเพิ่นนั่นที่พาหมาไปหาหมอ
บ่มา อ่ะหมอ
โอ้
ก็เลยมานำเหมือนพวกกัน
พ่อหมาไปหาหมอ
พี่สาวเพิ่นอยู่ข้างบ้านน่ะมาเป็น
อื
อ๋อ
ม
กลุ่มหลายคนอยู่สี่ห้าคน
แม่บ้านบ้าน
อืม ยังมีดอกเดียวจ้ะ
พ่อได้ไปสิ
ไผ
บ้านเพิ่น
บ่มีคนไปป๊าดพี่น้องห้อยกระเจ้าขุด
นี่
ขุดคักขุดแน่แท้ สิบ่ได้เต็มตาเพิ่นบ่พ้นบักง่ายหนึงเพิ่น
พูดปากสิ
อืม
บ่ขึ้นไม่บ่
ท่อนบุกใหญ่หนึ่งเบิ้งเบิ้งหามันอันหลอดหูหลอดตาเพื่อน เพื่อนนะพี่น้อง อ่าดอกใหญ่หนึ่งพี่น้องพูดนะ ซ้อน โอ้ยมึงเนี่ย
แต่ขาบ่ยาวเนาะ
เมียนเห็ดปวกตาบพุ่นนะ สวยเลยค่ะพี่น้อง เหลืออยู่ดอกหนึ่งพี่น้องมินิคัก
กำลังขึ้น
ผมว่าสิพี่น้องเห็ดปวกขาดำเห็ดปวกขาดำ
เออ
ดอกงามๆเลย เลย อ่อนซ้อนตะขาเพิ่นนี่ล่ะพุ่นน่ะ
แม่นแม่นเนาะงามเนาะเด็ดออกแน่ละ
เนียนพุ่นน่ะ
ทางเป็นหน่วยขึ้นจักหน่อย
อื้อสิย่างจนว่าอ้อมป้าพี่น้องพอเฮ็ดนาเรียดอกหนึ่ง สวยๆค่ะ ป้าเฮ็ดกี่เท่าพี่น้อง เมื่อกี้สารันยางผ่านมาอยู่แต่ว่าหังบ่เห็น โอ้ดอกยางงามเลย อืมดอกเห็ดขี้เถ้าแกงเสียบคือกันเด้อนี่
เต้เต้คือเม็ดปวกนี่
แกงก็เห็ดปวกพุ่นน่ะ
เออมันหวานอืม
มันสีหวานหวานเนาะ เห็ดดินพี่น้อง
ก็งาม
ว้าวพี่น้องเขาพอเห็ดปวก เห็ดปวกตาบค่ะนี่ โอ้ นี่
เห็นเขาไปใส่แล้ว
เอาเลยค่ะเพื่อน เก็บเลยค่ะ ดอกพ่องามๆเลยโอ้พุ่นขาเพื่อนน่ะ
ดึงดึง ดึง
ว้าวพุ่นน่ะสวยงามมาก
ขาเหี่ยวขาเหี่ยวเนี่ย
อืม ย่างไปมองใดกับอ่อนซ่อนมองเพิ่นเก็บอ่ะ เคลียร์ขาเคลียร์แน่
ปวกแดงต้นเนี้ย
ว้ายเห็ดปวกแดงเพิ่นนะพี่น้อง
ดอกเดียวนะ
เออ
ไหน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 
ว่ามันแม่นอยู่บ่
มันก็สิไม่ดอกเดียวมาดูมาดูโอ้ยแม่นี่หลีงามๆเลยดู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 
มาเบิงมาเบิง เออเห็ดปวกแดงบักงามหนึ่ง
นั่น
บุ้ยขึ้นพ่อผู้รู้นี่นะ
หาเบิงเวปะสอน
เคลียร์เลยบ่คุณ เอาเลยค่ะสวยๆ
อยู่จังไหนเลยนี่
ขุดเลยคุณ วาดเบิ่งแน่ดอกบักงามหนึ่ง
อ่ะ จับเลยค่ะ กูรู้ดอกเดียว
อ้ายพุ่นน่ะ
ว้าว
ดอกงามค่ะ โอ้ยคือมีดอกเดียวล่ะ อ้าว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮา
เคลียร์บ่นี่
ได้พอหมูใหญ่แล้ว
เคลียร์แม่เคลียร์แม่ อุ้ยไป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 ไหนไหนไหน อุ้ย
ของบ่หลายดอก
อันนั่นนั่นบานอยู่พี่ว่าซั่น
เขาเบิดเรา
ว้ายสายสาย หึ
สองดอกพนุ่มอยู่
สาย
แต่มันเขาอีหยังบ้านนี้ข้อหาข้อมือ
อู้ พี่น้องพุ่นน่ะ
เขาเบิดโอ้ย
พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นพุ่นอยู่ข้างนอกนอกพุ่นก็มีอ่ะ ว้าวดอกสวยๆเลยค่ะพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยตัวนี้มันเห็นแล้วไปดิ
เนี่ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้าเปิดบานพี่น้องเปิด ว้าวความสุขของคนเก็บเห็นเนาะพี่น้องเห็นดอก ว้
ว่าตัวมันต้องมีอันหมู่อันนั้นว่า
โอ้ยงามแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เคลียร์กัน
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเปิดไปทางคุณน้องนี่วะ
คุณน่ะ มันต้องมีอยู่ว่า
อุ้ยหัวดุดเอา
มาแดง แล้วมันถอยเดี๋ยวบาน
โอ้ยนั่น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 โอ้ยสวยมากอ่านหัวรุดอ่ะ
ยากดอก ยากดอกนั่น หนึ่งสองสามสี่ห้าดอก โอ้ยต้องหาดอกนะอืม
เอาหาหา
หาหมูหาหมู มันต้อง
เอาโอ้ยหัวหักหัวลั่นเลย
โอ้แดงหัวหักอ่ะดึงด้วย
เปิดออก
อืม
คุณนะคะเพื่อนนะ โอ้ยอันนี้ก็รุดคือกัน
ตอนนี้น้องกำลังสูงกว่านั้นอีก
อืมอืม
อืม
ที่นี่เพราะว่าสวนมันน้ำปูนเกิดก่อนมันเฒ่าแล้วไม่รู้
อืมจุดนะ
ที่ประเทศได้ละบ่ มันพวกนั้น
อึบอึบอึบพี่น้อง
หักขยะขยะอยู่เอ้ยเฮ็ดเออบ่ปลื้มเลย
ขาเพื่อนน่ะ
เขา
อืม อ่าสวยๆค่ะพี่น้องโอ้อ่อนซ่อนตะขาเพื่อนน่ะเพื่อน
ปอดกับปอดเขา
อืม
โอ้ตัวนี้ขาหลุดไปแล้ว
หาเลย
อืม
ใจเย็นใจเย็น
นั่นนั่นนั่นพี่น้อง
เฮ็ดมองกันนั่นอีก
นั่นนั่น พี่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 ทั้งพี่กับพ่อปะนั่งกับพ่อพี่น้อง นั่นดีใจดีใจเอาเอาเอา เปิดบ้านนี้เปิดโอ้ยดอกสวยๆค่ะ ใส่ของข่อยเลยแล้วว่า เอาตะพูดก้อนก็ได้ปะนั่ง
กำลังออกกำลังงามคนคนน้อยคน
อันนี้ก็รู้ที่กัน
ทั้งนั้นเนี่ยทั้งปลายมันเนี่ยทั้งโกก
โอ้ยมึงเด้อพี่น้องคุณ
อันนี้ดีดีดี
แม่นบ่
เอาห้องไปสอนไป
อืม
เก็บเราไปนี่
แล้ว
เดี๋ยวนี้มันหักแล้วนี่
ตรงนี้ทั้งโกกทั้งปลายมัน
อืม เคลียร์เคลียร์เคลียร์อยู่ในปลาบักปลาบักกลโคก
ออกยายเนาะเฮ็ดออก
เออมันดูออกเป็นมูแบบอันนั้น ออกเป็นยายๆไป โอ้ดอกงามๆอยู่ตัวนี้เห็ดดินค่ะพี่น้อง เพราะเห็ดดินเพิ่นสิออกเป็นมูนะคะเพิ่นออกทางแล้วหมอง ว้านสวยๆค่ะโอเค เก็บเห็ดดินนะพี่น้อง โอ้พี่อยู่พี่ก็มีแต่ว่าเพิ่นหางเสียน
อืม เขา
ไปทางเขาแล้ว โอ้ก็มีประมาณนี้นี่ อันนั้นอันนี้กินไปหมด แห้งแล้ง ดินโอ้ดอกงามอยู่ตัวนี้
อืม
หักใหม่
หักไหม
สวยๆค่ะ เอาเอาเอาเห็ดหยังเนาะพี่น้องมึงมึงลุ้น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 เพิ่นเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ เปิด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 ฟาดอ่อนซ้อนขา ว้าวเห็ดปวกตาบบ่ มันน่ะ
มันเป็นปากเลย
อืม สวยงามค่ะพี่น้อง เก็บเลย เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบพุ่นน่ะอุ้ยขาแม่ พุ่น ขาบักเง่าหนึ่ง โอ้ดอกสวยอยู่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเฮาอั่นออกมาข้างนอกกันแล้วเนาะ มาเปิงผลงานเฮามื้อนี้ผู้หน้าทีมงานมื้อนี้คุณยายบ่ได้มาบ่ตวนบ่ก่อนบ่ได้มาเด้อพี่น้อง สลัดมาลุยป่ากับอัน ป่าข้างบ้านเนาะเราอันเขาป่าซุมือเฮาก็เลยมาน้ำเพิ่นอันนี้ก็ป่าบ้าน บ้านโพนทรายค่ะอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านไกลๆบ้านสลัดบ้านเบ้าตวนครับ อันนี้ก็ของกระตาสลัดกับ เมกุลเนาะค่ะ นี่บัดดี มาน้ำกันมื้อนี้สองคนโอ้ก็สิได้พ่อแกงอยู่นี่ของเงินปานางเนาะ โอ้ปานางเราก็หมานคือกันอยู่เด้อนี่เห็ดปวก <laughs> เราซุ่มเด้นี่ที่แรกเราบ่ได้เด้เราไปเอาหม่องไหนบุ <laughs> อันนี้ก็หมานอยู่ของปลาสอนค่ะพี่น้อง นี่ก็ได้พ่อแกงอยู่ห่อนมาสายก็เพิ่นเนาะแต่ผู้เพิ่นได้หลายๆเพิ่นก็สิมาแต่เช้าๆเนี่ยตีสี่ตีห้าว่าซั่นเฮาก็สิบ่ไหวภารกิจเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่ละคน ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากขอบคุณที่มากดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจสาระเนาะค่ะ ไปค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปหน้าพี่พาไปลุยหมองใดเดี๋ยวจะ